ครับกับหมายเลขเก้าน้องผิงผิงเด็กหญิงจิตาภาคำคูณผลอายุสิบเอ็ดปี และนี่คือน้องผิงผิงครับขอเสียงกองเชียร์น้องผิงผิงหน่อยแล้ว โอ้โห กองเชียร์บอกถูกใจนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่หลุด
เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีการค้นหารางวัลพิเศษนะครับ
หวานมากหวานมาก
นี่คือความหวานที่แท้ทรูนะครับน้องผิงผิงหมายเลขเก้า และอีกสักครู่ครับเราจะเข้าสู่การประกวดในรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปี ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับรุ่น สิบเอ็ดถึง